เป็นเรื่องของจิตตภาวนาเวลาเราจะเอาจิตมาไว้กับลมหายใจหรืออยู่กับพุทโธอย่างเงี้ย พอเผลอปุ๊บไปละใช่ไหม นึกถึงเรื่องอะไรไม่รู้ นี่เพลงพี่โตศิริฟูเขาก็บอกไว้เหมือนกัน เป็นอาการของปฏิจจสมุปบาท เผลอปุ๊บนึกถึงช็อกโกแลตปั๊บนี่
<laughs> มีนันที่เป็นที่ซ่องเศษใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เป็นสัญญาณเป็นอดีต รสสัญญา รสสัญญาก็สัญญาเกี่ยวกับรสชาติ เผลอปุ๊บนึกถึงช็อกโกแลตปั๊บลิ้นก็อยากจะสัมผัสเห็นไหม ใจล่ะใจก็อยากจะได้มาเห็นไหม มีสติปุ๊บกลับมาลมหายใจ รู้ลมเข้าลมออกอีกสักพักหนึ่งเผลอปุ๊บไปก็ <laughs> เผลอปุ๊บนึกนี่ไม่นึกถึงช็อกโกแลตแล้ว บางครั้งอาจจะเป็นนึกถึง อะไรอะ นึกถึง ผู้บ่าวผู้สาวอย่างนี้ หรืออาจจะนึกถึงเงินโบนัสอย่างนี้จะสิ้นปีแล้ว ปีนี้โบนัสเท่าไหร่นะ นี่เวลาเราภาวนาเนี่ยท่านจึงบอกว่า ให้เราตัดปริโภทก่อน ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้วเสร็จเรียบร้อย แล้วก็พูดในเรื่องของเนคขมะเนี่ยช่วยได้ดีศีลแปด ช่วยสนับสนุนจิตตภาวนา นะตัดปริโภทความกังวลต่างๆลงไป
พระอาจารย์บอมพระอาจารย์บอมบอกวิธีการเจริญเมตตาแบบพระพุทธองค์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ วิธีเจริญพรหมวิหารแบบพระพุทธองค์นี้
เจริญพร เป็น เรื่องของเมื่อกี้อาการปฏิจจะเนาะทีนี้เรื่องของพรหมวิหาร